อบอุ่นน่ารักมากๆค่ะสำหรับบรรยากาศฉลองวันเกิดนะคะให้กับคุณแม่ลูกอ่อนฝ้าย นิชานันท์ค่ะที่ปีนี้ได้อุ้มลูกสาวตัวน้อยน้องยูนินะคะเป่าเค้กในวันเกิดคุณแม่ครั้งแรกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมี2เพื่อนซี้ค่ะอย่างพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ยกครอบครัวมานะคะทั้งคุณวิกกี้แล้วก็น้องวิรินค่ะส่วนเพื่อนสาวอย่างคุณเนย โชติกาก็ขอควงสามีอย่างคุณอามาร่วมฉลองปาร์ตี้วันเกิดให้สาวฝ้ายกันแบบพร้อมหน้าโดยในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณฝ้ายนะคะได้มีการโพสต์คลิปรวมบรรยากาศปาร์ตี้วันเกิดของตัวเองพร้อมเขียนแคปชั่นว่าดีใจเพื่อนมาหาเพื่อน2คนแรกที่เจอตอนมาอยู่ไกลบ้านมาถึงก็เจอ2คนนี้เลยเวียกับเนยจากนั้นก็ตะลุยหาของกินแถวบ้านด้วยกันบ่อยๆตอนนี้พวกเราโตขึ้นมากเลยเนาะวงเล็บไม่ใช่40นะทุกคนยังก่อนขอบคุณ Happy Birthday ย้อนหลังจากเนยรักเสมอนะคะ #Reunion เพื่อนกัน17 ปีท่ามกลางแฟนๆต่างก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดคุณแม่คนสวยกันอย่างเนืองแน่นเลยค่ะ
Happy birthday
กองเชียร์
กองเชียร์
40แล้วนะมึงอ่ะ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ